ก็รับฟังทุกท่าน วันนี้เป็นวันที่ 7 ของเดือนพฤศจิกายน ปี 2567 ขึ้น 7 ค่ำของเดือน 12 วันนี้เป็นวันโกน <coughs> ท่านทั้งหลาย วันเดือนนี้ปีนี้ผ่านไปผ่านไป ปี 2567 ก็เหลืออีก 2 เดือน เดือนพฤศจิกาธันวาก็จะผ่านไป อันนี้แหละที่เรียกว่าไม่มีใครสามารถจะหยุดยั้งวันเดือนปี หรือหยุดยั้งกลางวันกลางคืนให้เป็นอย่างนู้นอย่างนี้ได้ เขาก็เป็นไปตามกฎของธรรมชาติอย่างนี้นะ <coughs> สิ่งใดก็ตามถ้ามีเกิดขึ้นแล้วก็เปลี่ยนไปเป็นอย่างอื่น เมื่อนับหนึ่งแล้วเลข2เลข3เลข4เลข5ก็จะตามไป อันนี้เป็นเรื่องของธรรมชาติ <coughs> วันนี้จะพาท่านมาศึกษาในคำที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสไว้ว่าถ้าโลกนี้เนี่ยมันขาดเสียแล้วซึ่งเมตตา ขาดเสียแล้วซึ่งศีลธรรมเนี่ยมันจะเกิดการฆ่ากันนะเบียดเบียนกัน ใช้อาวุธประหัตประหารกันอย่างไม่มีความละอายนะและไม่มีความยำเกรง มนุษย์ทั้งหลายจะฆ่ากันเหมือนสัตว์อะไม่พอใจตรงไหนก็ฆ่าเลยอย่างเงี้ย <coughs> มันจะเกิดขึ้นแน่บนโลกนี้ ญาติโยมก็ลองสังเกตดูตอนนี้ กลุ่มที่รบกันมีรัสเซียกับยูเครนไปเรื่อยๆ เดี๋ยวนี้ก็ไปจนทั่วหมดแล้ว ไปเกาหลีก็ไปอะไรต่างๆ ไปประมงพม่าไปอะไรต่างๆ ก็รบกัน เราจะเห็นได้ว่าทำไมถึงเบียดเบียนกัน ก็เพราะว่าต่างคนต่างมีความเห็นแก่ตัวไม่ยึดหลักศีลธรรมเข้ามาใช้ เมื่อไม่มีศีลธรรมมันก็มีแต่ฆ่ากันเบียดเบียนกัน แต่ถ้ามีศีลธรรมเราจะคิดแบ่งปันกัน แบ่งผลประโยชน์กัน แบ่งที่ให้ยืนเหยียบ แบ่งที่ให้อยู่กัน มันจะเกิดเป็นความรักความสามัคคี แต่ที่ไม่เกิดเป็นความรักความสามัคคีก็เพราะว่าไม่มีตั้งมั่นอยู่ในศีลธรรม เอารัดเอาเปรียบผู้อื่น เมื่อเอารัดเอาเปรียบผู้อื่นมากเกินไปเขาก็ทนไม่ได้ <coughs> เมื่อทนไม่ได้เขาก็ต้อง <coughs> ต่อสู้ ในรูปแบบใดรูปแบบหนึ่ง มันก็ไม่เกิดเป็นความสุขละนะมีการมีปาณาติบาตเกิดขึ้นนะไปเที่ยวฆ่าที่นู้นบ้างที่นี่บ้างทำให้คนอื่นกลัวเพื่อจะได้ทิ้งสมบัติอันนั้นอันนี้หนีไป ไปฆ่าคนนั้นไปลอบยิงคนนี้อะไรอย่างเงี้ย อันนี้มันก็อยู่ในศีลทั้งหมดเลยถ้า ศีลข้อที่หนึ่งขาด อทินนาทานข้อที่สองก็จะเกิดขึ้นด้วยล่ะ กาเมสุมิจฉาก็จะเกิดขึ้นบางคนไปฆ่าเขาแล้วยังไม่ พอยังไปข่มขืนลูกสาวเขาแล้วก็ฆ่าทิ้งอะไรอย่างนี้ก็มี เรายังเห็นได้ว่าสังคมเราที่ <coughs> ขาดศีลธรรมนี่มัน ทำได้ทุกอย่างนะแม้แต่พ่อแต่แม่ของตัวเองก็ยังฆ่ายังทำร้ายได้เลยอย่างเงี้ย <coughs> อันนี้เป็นปัญหาใหญ่ อันจริงเป็นปัญหาของชาติ นะทางหลวงพ่อ <coughs> พระสมเด็จมหาราชมังคลาจารย์ ได้ทำ MOU ไว้ตั้งแต่สมัย ยุคคชช.พูดถึงเรื่องการสมานฉันท์ด้วยกัน ให้เป็นหมู่บ้านศีลห้าบุคคลศีลห้าเนี่ย <coughs> นั้นถ้าเราเอาหลักศีลห้าเนี่ยมาใช้กันเนี่ย สังคมจะไม่ทะเลาะกันไม่ยุแย่กันไม่แตกแยกกัน ที่มันแตกแยกกันทุกวันจะเอากันให้ตายให้ได้ ไม่มีเราโยมใครตาย พระองค์ทรงตรัสว่า <coughs> เมื่อเรา นั้นชี้นิ้วด่าเขาว่าไม่ดี อีก3 นิ้วก็ชี้เข้าหาตัวเองเช่นกัน เมื่อไรก็ตามเราไม่ละ พยาบาทพยาบาทนั้นก็ยังติดตามเราอยู่ ว่าคนนี้ได้ด่าเราได้ลักทรัพย์เราได้ทำร้ายเรา ความพยาบาทความคิดผูกเวรจองเวรก็ย่อมมีอย่างนี้ แต่เมื่อไหร่ก็ตามเขาไม่คิดอย่างนั้น ทิ้งวางความรู้สึกนึกคิดนั้นมีแต่เมตตาปรารถนาดีและพร้อมที่ให้อภัยแก่ผู้นั้น ผู้นั้นก็จะอยู่ด้วยความสุขเพราะเวรไหนๆย่อมระงับด้วยการไม่ผูกเวรและจองเวร แต่ถ้าเรายังผูกเวรจองเวรมันไม่ระงับ เหมือนก็ทำสงครามกันมันผูกเวรจองเวรกัน ในที่สุดก็ไม่มีอะไรที่จะเหลือหรอกแผ่นดินก็จะเต็มไปด้วยลูกกระสุนลูกปืนอยู่นั่นแหละ นะและตัวเราก็แก่ไปทุกวันในที่สุดเราก็ต้องตาย ไม่ใช่ว่าจะอยู่แล้วจะ ไม่ตายมีที่ไหน ฉะนั้นศีลข้อที่หนึ่งเนี่ยมันก็ช่วยเรื่องชีวิตของคนและสัตว์ ส่วนศีลข้อที่สองเรียกว่าอทินนาทานเนี่ยช่วยรักษาเรื่องทรัพย์สินอุปกรณ์ ทรัพย์ต่างๆนะ ข้อที่สามพูดถึงการที่ครอบครัวนั้นเนี่ยต้อง มีความสุขมีความพร้อมเพรียงกัน นะมีความพอใจในคู่ครองของตน แต่ถ้ามันเกิดมีผิดพลาดขึ้นไปสักคนใดคนหนึ่งเนี่ย ครอบครัวนี้มันจะแตกแยกละ เรื่องกาเมสุมิจฉาจาร โทษของกาเมสุมิจฉาจารก็บอกก่อเวร มีศัตรูมากนะ ข้อที่สี่มุสาวาทมุสาวาทาเวรมณีคือเว้นจากการพูดเท็จนะ ถ้าใครเป็นคนพูดเท็จเนี่ยพูดส่อเสียดพูดคำหยาพูดเพ้อเจ้อเนี่ย พอเขาศึกษาแล้วฟังแล้ว ระยะหนึ่งเนี่ยเราก็จับได้ว่าคนนี้พูดไม่จริงพูดเท็จพูดส่อเสียดพูดเพ้อเจ้อพูดคำหยาบอะไรเงี้ย ก็ไม่มีใครเชื่อถือ <coughs> จะโฆษณาจะคุยยังไงไม่มีใครเชื่อถือแล้วคำพูดเหล่านี้เป็นคำพูดเปล่าๆปี้ๆเหมือนเด็กเลี้ยงแกะอย่างนี้เป็นต้นนะ ส่วนข้อสุดท้ายข้อที่ห้าก็คือการ ดื่มน้ำเมาอันเป็นที่ตั้งแห่ง การให้มันขาดสตินะ สุราเมรยมัชฌปมาทฐานาเวรมณีเนี่ย เว้นเสียจากการดื่มสุราน้ำเมาอันเป็นที่ตั้งแห่งความประมาท ก็ถ้าดื่มแล้วจะประมาทโยม เอาไป ขับรถก็ประมาท ทำอะไรอะไรก็จะประมาท ถ้ามีความเมามึนเมาอยู่แล้วนะ ก็จะเกิดอุบัติเหตุถึงเสียชีวิตหรือเสียอวัยวะมีเกิดขึ้นอย่างแน่นอน เกิดการทะเลาะวิวาทท้าตีท้าต่อยเกิดการยิงกันฆ่ากัน นี่มีเยอะมากพอศีลข้อที่ห้านี้นะ <coughs> นั้นญาติโยมทั้งหลายศีลธรรมนี่แหละ เป็นเหตุเป็นผลทำให้ เราอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขนะ เพราะบนโลกใบนี้เนี่ยมันก็เต็มไปด้วยการเบียดเบียนซึ่งกันและกันเพราะว่า มันขาดศีลธรรมไง ถ้าศีลธรรมมันมีเนี่ยมันไม่มีปัญหาแล้วไม่ทะเลาะกัน เดี๋ยวนี้ที่มันทะเลาะกันหลายกลุ่มหลายพวกเข้าไปเรื่อยมากมาย นั้นกรรมที่ตนเองกระทำไว้ก็มาผูกมัดตัวเองแล้วคราวนี้ แต่ก่อนนี้ก็อวดว่าเป็นคนดีคนนั่นคนนี้ แต่เมื่อสืบหากรรมที่กระทำในอดีตแล้ว ก็มองหาความดีแทบไม่ได้อย่างเงี้ย ก็จะเกิดขึ้น เพราะว่าใครก็ตามทำความดีความดีมันก็ปรากฏ ทำความไม่ดีความไม่ดีมันก็ปรากฏ เห็นไหมฮะท่านพระองค์ทรงตรัสว่าความดีและชั่วเป็นของของตน นั่นญาติโยมทั้งหลายก็ไม่ต้องไปอิจฉาใคร ใครจะทำดีทำชั่วมันเป็นเรื่องของเขา แต่ตัวเราจะต้องให้ตั้งมั่นอยู่ในความดี ในความดีในหลักพุทธศาสนานี่แหละศีลห้านี่ สมาทานให้ได้มันให้ทานมันสมาทานศีลทั้งห้า มันเจริญสมถภาวนานะคือเจริญกายคตาสติพิจารณาเห็นกายในกายเห็น เวทนาในเวทนาเห็นจิตในจิตเห็นธรรมในธรรมอย่างเงี้ย ทำอยู่บ่อยๆสม่ำเสมอ อันนี้มีประโยชน์กว่านะ แล้วก็ทำให้เรา จะออกจากโลกนี้ได้จากการที่อยู่บนโลกนี้มันเบียดเบียนมากมายเราสามารถออกจากสิ่งที่ เราอยู่นี้ได้ที่พระองค์ทรงยกอุปมาบุรุษผู้หนึ่งเนี่ยอยู่ฝั่งนี้ฝั่งนี้กับฝั่งโน้นนะฮะ ฝั่งนี้ก็คือฝั่งมนุษย์นี่แหละ เต็มไปด้วยสิงสาราสัตว์ฆ่ากันเบียดเบียนกัน เขาก็มีความ ภาคเพียรมีความอุตสาหะ นะเอา มือและเท้าเนี่ยนะ ทำพ่วงแพแล้วก็เอาลอยน้ำตัวเองนอนบนน้ำก็ใช้มือใช้เท้าถีบพ่วงแพไป เพียรไปจนถึงฝั่งโน้นแล้วก็ขึ้นฝั่งไป นะอันเนี้ย เราก็เหมือนกันเราก็ใช้การที่เรามีอยู่เนี่ย ใช้ทรัพย์สมบัติใช้อะไรที่เรามีอยู่ทำให้เป็นเหมือนพ่วงแพ พาเราไปถึงฝั่งความสุขฝั่งนิพพานอย่างเงี้ย อันนี้เราจะทำยังไงให้มันเห็นนะ เห็นโทษของมันนะอันนี้เป็นเรื่องสำคัญมาก อย่างโทษของการดื่มน้ำเมาเนี่ย พระเจ้าทรงตรัสว่าโทษหนักก็คือตกนรกเกิดเป็นคน วิกลจริต นะถ้าเกิดมาได้เป็นมนุษย์ก็เป็นคนวิกลจริต และโทษอย่างเบาของความเป็นมนุษย์ก็คือเป็นผู้มีปัญญาอ่อนปัญญาน้อยนะ อันนี้คือโทษและโทษที่วันมากมายฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ประพฤติผิดในกามอะไรมันมีหมดแหละถ้าฆ่าดื่มน้ำเมาได้ แล้วมันก็จะเป็นเหตุเป็นปัจจัย ทำให้คนดีๆเสียชีวิตก็ได้เช่นขับรถปาดหน้าปาดหลังไปชนเขาหรือเขามาชนเอาอย่างเงี้ย อันเมื่อเราเขาเห็นโทษของการดื่มอย่างนี้แล้วเลิกนะก็จะเป็นประโยชน์แก่ผู้ดื่ม นอกจากนั้นก็ยังมีโรคอีกต่างๆนานาที่เกิดจากการดื่ม โรคตับแข็งโรคมะเร็งตับมะเร็งปอดอะไรก็ว่ากันไป อันนี้คือ โทษอย่างเบาของการดื่มสุราก็คือเป็นผู้มีปัญญาอ่อนปัญญาน้อยเป็นผีบ้านะ มุสาวาทก็โทษอย่างเบาก็คือไม่มีใครเชื่อถือ กาเมสุมิจฉาจารโทษอย่างเบาก็คือก่อเวรสร้างศัตรู อทินนาทานโทษอย่างเบาก็คือไม่ค่อยมีโภคทรัพย์สมบัติ เพราะว่าชอบลักของคนอื่นโภคทรัพย์ที่ตนเองพอจะมีก็ถูก ชิบหายไปด้วยเรื่องอื่นๆ ส่วนข้อที่หนึ่งก็คือทำให้อายุสั้นอายุไม่ยืนนะ ถ้าทำมากทำบ่อย อันนี้ก็ว่ากันไปนะ แต่ชีวิตบ้านนอกเราญาติโยมก็หากินหากบหาเขียดหาปลากินอะไรอย่างเงี้ย แต่อันนั้นมันก็เป็นการดำรงชีพนะ ไม่ได้ไปคิดเบียดเบียนเอามากักขังหน่วงเหนี่ยวอะไร ก็หาได้มาเพื่อกินนะ นั่นก็ว่ากันไปแต่ถามว่ามันมีบาปมีกรรมมันก็มีนั่นแหละ เพราะมนุษย์นี่ก็ มีบาปมีกรรมมีห่วงโซ่อาหาร มนุษย์ก็กินปลากินผักกินช้างกินม้ากินวัวกินควายอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย พอพูดถึงเรื่องนี้บอกว่าไม่ได้เรารักษาไม่ได้ เดี๋ยวศีล เดี๋ยว จะเรี่ยวแรงไม่มีอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่จริงหรอก ช่วงเป็นหนุ่มเป็นแน่นก็กินไปเนื้อหมูเนื้อไก่เนื้ออะไรก็กินได้ แต่แก่เฒ่าแล้วเราก็งดเว้นได้แล้วสิ่งเหล่านี้ก็ ไม่เกิดประโยชน์กับตัวเรากินอาหารก็ย่อยยากและเกิดมีโรคมีภัยจากสัตว์ที่มาสู่ตัวเราอีกอย่างเงี้ย เราก็ ใช้อาหารอย่างอื่นทดแทนเอา กินถั่วกินงากินผักกินผลไม้กินข้าวอินทรีย์อะไรอย่างเงี้ย มันก็อยู่ได้นะ ไอ้ช่วงวัยหนุ่มมันอาจจะพ่อแม่พากินอย่างนั้นก็กินไปนะ อันนี้ก็ จึงถือโอกาสนะ บอกกับญาติโยมทั้งหลายว่าศีลห้าเป็นสิ่งที่ควรสมาทาน เอามงคลจินดา สีขึ้นมาบอกว่านครสวรรค์ฝนตก นะฝนตกลินลินนะ <laughs> ที่วัดไม่มีนะที่วัดไม่มีฝนแล้วมีแต่ลม <coughs> ขอโมทนากับโยมขึ้นมาอีกท่านหนึ่ง คุณรินสิริขันธ์นะ ก็ขอโมทนาคุณหมอออน สุเทพ คุณเป็นประภา แล้วก็ดวงจันทร์ประเสริฐ และใครอีกหลายท่านด้วยกันที่ไม่ขึ้นปรากฏบนแชทบอร์ดนี้นะ ตอนนี้มีผู้รับชมทั้งหมด8ท่านด้วยกัน <coughs> อาตมาก็ยังไม่หายเคลียร์ดีโยมแต่ก็ยังมีไออยู่นะ แต่ก็ถือว่าดีขึ้นละเพราะว่างานก็จะเข้าละอีก 2-3 วัน <laughs> งานก็จะเกิดขึ้น <coughs> เป็นงานกฐินนะ กฐินก็คือเรื่องของ ผ้า ตามพระบรมพุทธานุญาตกฐินซึ่งแปลว่าไม้สะดึงนะ เอาไม้สะดึงมามัดผ้าแล้วก็ กะเย็บตัดอย่างเงี้ย แต่เดี๋ยวนี้มันก็มีขายท้องตลาดแล้วเอาไปซื้อที่ท้องตลาด <laughs> ที่เขาเย็บตามที่พระเจ้าอนุญาตนะ8 ขัน 9 ขันมาอย่างเงี้ย มันก็ใช้ ปัจจัยไปนะ อันก็ว่ากันไปก็อีกอันหนึ่งก็คือที่วัดก็ยัง ก็มีโรงทานอยู่มีโรงทานให้ สำหรับท่านผู้ที่เข้ามาร่วมกิจกรรมก็จะได้ไม่ลำบากหิวโหย นะเราก็จะมีอาหารมี ข้าวมีน้ำนะ ทางกลุ่มของคนแก่ที่นี่เขาก็ต้ม น้ำยานางนะ กันน้ำยานางสู่กันกินอย่างนี้เป็นต้นนะฮะ ก็วันที่10เป็นวันอาทิตย์นะญาติโยม ที่อยู่ใกล้ๆว่างก็ขอเรียนเชิญ อามาก็นิมนต์พระภิกษุมาทั้งหมด6วัดนะ ในตำบลหนองไข่นกก็นิมนต์มาหมดเลย นิมนต์ต่างตำบลมาอีกเนี่ย พระก็ประมาณสัก20กว่ารูปเนี่ย23 24รูปเนี่ยนะ <coughs> ก็จะได้ <coughs> มาร่วมชั้นร่วมกิจกรรมอนุโมทนากฐินนะ อันก็ขอเชิญชวนญาติโยมมาทำบุญกัน ถ้าอยู่ใกล้นะ อันก็ ขออนุโมทนา กับญาติโยมทั้งหลายที่ตื่นขึ้นมารับชมและก็รับฟัง นะเราจะฟังแบบไหนจะเข้าใจแบบไหนก็ ค่อยๆศึกษาไปโยม ธรรมะของพระพุทธเจ้านี่เมื่อศึกษาไปมากๆเข้ามากเข้า มันจะไม่มีตัวตนเลยแหละเราศึกษาให้เข้าใจลึกซึ้ง มันจะถอดคำว่าเราว่าของเราอะไรออกไปเรื่อยๆเมื่อมันถอดออกไปได้มากเนี่ยความทุกข์ เพราะการยึดถือเนี่ย <coughs> มันก็จะไม่มี เพราะไอ้ความยึดถือนั่นแหละมันเป็นเหตุของ สมุทัยหรือเรียกว่าตัณหา คือความอยากความยึดนะ เพราะฉะนั้นก็เมื่อเราฟังแล้วเห็นโทษของมัน เห็นคุณที่เราจะทำสิ่งใด เราก็ทำสิ่งที่เป็นคุณละสิ่งที่เป็นโทษอย่างเงี้ย ชีวิตเราก็อยู่บนโลกนี้ ถึงแม้จะมีการเบียดเบียนห้ามหันอะไรเราก็จะอยู่ด้วยการไม่เบียดเบียนได้ นะการเบียดเบียนกันมันไม่ดีนะ ก็ขออนุโมทนา ขอ กับท่านทั้งหลายที่ติดตามรับชมรับฟังกัน ขอเจริญพร